The Modernist Podcast Article Sound พอเรื่องดีๆเราเลยไม่อยากให้เป็นแค่ตัวหนังสือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับมิวแล้วก็ Article Sound นะคะ มาเจอกันในรายการใหม่ของ The Modernist แบบนี้ค่ะ มิวก็อยากจะขอพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันนะคะ แล้วก็เป็นกระแสอยู่พักนึงเลย สำหรับการที่เมนูแกงส้มของไทยเรานะคะ ได้ไปติดอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของเมนูอาหารยอดแย่ของโลกค่ะทุกคน ซึ่งก็ทำให้คนไทยหลายๆคนนะคะ รวมไปถึงต่างชาติด้วยที่ชอบอาหารไทยเนี่ยก็เกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะ นี่คุณไปกินที่ไหนมา เพราะว่าแกงส้มแบบ original จริงๆของไทยเนี่ย มันออกจะอร่อยนะคะ จะไปติดเมนูอาหารยอดแย่ได้ยังไง แต่ยังไงก็ตามนะคะทุกคน เราก็อยู่ที่อันดับที่ สิบสอง เท่านั้นค่ะ ก็ไม่รู้ว่าต้องดีใจหรือว่าเสียใจดีนะ แต่ว่ายังมีเมนูที่เขาอยู่ในอันดับยอดแย่กว่าเราอีกค่ะ วันนี้หมิวก็เลยเอา ห้า อันดับแรกของเมนูอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกเนี่ย มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะเคยทานกันบ้างไหมนะคะ ถ้าไม่เนี่ยก็อาจจะฟังแล้วก็ลองจินตนาการตามไปด้วยได้นะว่ารสชาติมันน่าจะเป็นยังไง จะออกไปในทางไม่ค่อยโอเคจริงไหม หรือว่าจะโดนใส่ร้ายนะคะ แบบแกงส้มบ้านเราเนี่ย ก็เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่อันดับห้ากันเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะก็คือแมงมุมทอดจากประเทศกัมพูชาค่ะทุกคน ซึ่งเมนูนี้เนี่ยเขาก็จะเอาเจ้าแมงมุมนะคะ ไปชุบแป้งทอดแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับสมุนไพรสดในท้องถิ่น แล้วก็ทานคู่กับข้าวหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ จริงๆแมงมุมทอดเนี่ยในประเทศไทยเองก็มีขายอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ คุณผู้ฟังเคยลองทานกันบ้างไหมคะ ถ้าไม่นะคะ เขาก็บอกว่ารสชาติของมันเนี่ยจะเหมือนกับปลาคอสผสมไก่ค่ะ พอฟังแบบนี้เนี่ยมิวว่าก็ดูไม่ได้แย่มากนะคะ แค่อาจจะเพราะว่าหน้าตารูปลักษณ์ของมันหรือเปล่าที่ทำให้เรากลัวแล้วก็หยีกันไปเองเนาะ แต่ว่าเมนูนี้ค่ะเขาก็ได้คะแนนรีวิวบน tasteatlas ไป สองจุดหนึ่ง คะแนนเท่านั้นค่ะ โดยมีผู้ที่ชื่นชอบเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ ครึ่งหนึ่งก็รู้สึกเฉยๆ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ชอบเมนูนี้เอาซะเลยค่ะ ส่วนตัวหมิวเนี่ยก็ยังไม่เคยทานนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าอันดับห้าของเราเนี่ยยัง basic basic นะ ยังพอไปได้อยู่ ยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับที่สี่กันเลยดีกว่าว่าจะทำอะไรเราได้บ้างไหมนะคะ อันดับที่สี่ค่ะได้แก่ลูกอมจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ พอได้ยินว่าลูกอมเนี่ยก็เอ๊ะเลยใช่ไหมว่าเป็นลูกอมมันจะไปเป็นอาหารยอดแย่ได้ยังไงนะคะ ก็เพราะว่าลูกอมชนิดนี้ค่ะ เขาทำจากเมล็ดโป๊ยกั๊กค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็จะมีกรรมวิธีนะคะ ในการนำเมล็ดโป๊ยกั๊กเนี่ยไปเคลือบด้วยส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็น้ำบนกระทะนะคะ โดยจะหมุนวนกระทะถึง สิบห้า วันเลย เพื่อให้ลูกอมเนี่ยจับตัวเป็นก้อนขนาดเท่าๆกันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครไป search ดูนะคะหมิวว่ามันจะหน้าตาเหมือนกับขนมไข่จิ้งจกที่เราเคยทานกันสมัยเด็กอะค่ะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกแน่ชัดนะคะ แต่จากการลองจินตนาการตามไปแล้วเนี่ย ลูกอมที่มีรสชาติหวานๆนะคะ แต่ว่ากัดไปแล้วมีกลิ่นของเมล็ดโป๊ยกั๊กขึ้นมาเตะจมูก บวกกับรสชาติที่มีความเผ็ดร้อนขึ้นมาเนี่ย ก็ใครที่ไม่ชอบสมุนไพรนะคะ ก็อาจจะแย่อยู่เหมือนกันนะ เลยน่าจะเป็นที่มาให้เมนูนี้ค่ะ ได้คะแนนไป สอง คะแนนเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ผ่านไป สอง เมนูแล้ว มีใครยังไหวอยู่ไหมคะ สำหรับหมิวเนี่ยยังได้อยู่นะ งั้นเราไปต่อกันที่อันดับที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าฉลามเน่าหรือว่าฮักคาวค่ะ ตรงนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เขาเป็นอาหารจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะทุกคน ก็จะเป็นการนำเนื้อฉลามนะคะมาหมักบ่ม โดยครั้งแรกเนี่ยจะหมักไว้สามเดือน และจากนั้นเนี่ยก็จะแขวนต่อให้แห้งอีก สี่ถึงห้า เดือนเลย กว่าจะได้ทานนะคะก็ปาไปตั้งเกือบแปดเดือนแน่ ด้วยความที่ในเมนูนี้เนี่ยค่ะเขาจะมีปริมาณแอมโมเนียสูง ทำให้มีกลิ่นแรงแล้วก็ยังมีรสชาติคาวด้วย เวลาทานเนี่ยก็จะทานคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไวน์เหมือนกับเวลาทานพวกบลูชีสค่ะ อันนี้เนี่ยหมิวเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอเดารสชาติเดากลิ่นออกเนาะ ถ้าใครเคยดมแอมโมเนียนะคะ มันก็จะมีกลิ่นฉุนแบบนั้นเลย ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยทำให้เมนูนี้ค่ะ เขาได้คะแนนรีวิวบน tasteatlas ไป หนึ่งจุดเก้า คะแนนค่ะ โดยความเห็นนะคะ ก็เทไปฝั่งที่ไม่ชอบเมนูนี้เลยเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และเจ้าฉลามเน่านี้นะคะ ก็ยังติดอันดับหนึ่งของเมนูยอดแย่ในอีกหลายหมวดด้วยกันเลย ตั้งแต่เมนูทานเล่นยอดแย่ เมนูอาหารทะเลยอดแย่ อาหารจานปลายอดแย่ หรือว่าเมนูปลาน้ำเค็มยอดแย่ค่ะ เอาว่าเมนูนี้เนี่ยจองเบอร์หนึ่งในหมวดยอดแย่ในหลายสาขาเลยค่ะ เริ่มอยากรู้แล้วนะคะว่าเมนูที่จะชนะเจ้าฉลามเน่าได้เนี่ยคือเมนูอะไร งั้นไปต่อกันที่อันดับที่สองกันเลยค่ะ และเมนูที่ครองอันดับนี้นะคะก็คือเมนูพิซซ่าเค้กจากประเทศแคนาดาค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบของแผ่นแป้งซอสมะเขือเทศเปปเปอโรนีแล้วก็ชีสนะคะ จริงๆดูจากส่วนประกอบที่ว่ามาเนี่ยก็ดูเหมือนพิซซ่าทั่วๆไปเนาะ แต่ที่ต่างออกไปนะคะก็คือการนำเอาพิซซ่าเนี่ยมาซ้อนกันหลายๆชั้นให้เหมือนกับเค้กที่อบในหม้อหรือว่าถาดค่ะ โดยเมนูนี้นะคะก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ในแคมเปญฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในแคนาดาค่ะ ก็เกิดเป็นเมนูพิซซ่าเค้กที่หลายๆร้าน original เนี่ยอาจจะต้องกุมขมับกันนิดนึงนะคะ ซึ่งพิซซ่าเค้กค่ะก็ถูกผู้คนรีวิวไปด้วยคะแนนเพียง หนึ่งจุดเก้า คะแนนเท่านั้น เท่ากับฉลามเน่าเมื่อกี้นี้เลยนะคะ โดยคะแนนก็ค่อนข้างเอียงไปทางเฉยๆ ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้ชอบนะคะ จริงๆหมิวว่าข้อเสียของเมนูนี้เนี่ยอาจเพราะความไม่มีอะไรของมันเลยมากกว่านะคะ คือในเมื่อเราก็มีพิซซ่าปกติกันอยู่แล้วอะแล้วเมนูนี้ที่เหมือนจะสร้างสรรค์แต่ว่าก็เป็นการนำแป้งพิซซ่ามาวางซ้อนๆกันให้ทานยากเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้คนไม่ชื่นชอบในจุดนี้นะคะ เมนูนี้ก็เลยอาจจะได้อันดับสองมาด้วยความไม่มีอะไรเลยของมันเองเนี่ยแหละนะคะ ผ่านไปสี่อันดับเนี่ยหมิวว่าเป็นความยอดแย่ที่หลากหลายมากเลยเนาะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอันดับหนึ่งของอาหารยอดแย่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะได้อันดับนี้มาเพราะว่าอะไรนะคะ และอันดับหนึ่งนะคะก็ได้แก่เมนูสลัดจากประเทศรัสเซียค่ะ ซึ่งสลัดจานนี้นะคะเขาก็จะทำจากปลาเนื้อขาวที่ถูกแช่แข็งจนเย็นจัดค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าผสมกับหัวหอมเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันนะคะ ถ้าสมัยใหม่ขึ้นหน่อยเนี่ยก็จะมีการใส่พวกไข่ปลายี่หร่าหรือว่าน้ำสลัดต่างๆ เพิ่มเติมลงไปค่ะ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของคนที่นั่นเลย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะก็จะเป็น feel สเต็กทาท่าที่มีการนำเนื้อสัตว์ดิบเนี่ยมาผสมนู่นผสมนี่แล้วก็ทานมันทั้งดิบๆเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็ได้รับคะแนนรีวิวบน tasteatlas อยู่ที่ หนึ่ หนึ่งจุดสี่ คะแนนเท่านั้นค่ะทุกคน ก็มีรีวิวค่อนไปทางเฉยๆแล้วก็ไม่ชอบนะคะ จริงๆการทานปลาดิบเนี่ยน่าจะไม่ใช่ส่วนที่แย่ของเมนูนี้นะคะ เพราะคิดว่าก็น่าจะชินๆกันแล้วเนาะ ที่แย่อาจจะเป็นเพราะว่าปลาดิบนั้นเนี่ยมันถูกแช่แข็งอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ texture แล้วก็รสสัมผัสเนี่ยออกจะแปลกๆนะคะ ไม่คุ้นชินกัน แล้วเมนูนี้นะคะเขาก็ยังติดอันดับหนึ่งในหมวดเมนูเรียกน้ำย่อยยอดแย่ของโลก แล้วก็หมวดเมนูสลัดยอดแย่ของโลกในตอนนี้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังทั้ง ห้า อันดับกันไปแล้ว ทุกคนคิดว่ามันน่าจะแย่แบบที่คะแนนรีวิวบน tasteatlas เขาว่ากันจริงๆไหมคะ สำหรับมิวเนี่ยก็อาจจะต้องขอลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องอาหารเนี่ยบางทีมันก็อยู่กับปากกับลิ้นคนจริงๆเนาะ มิวว่าก็มีบางอันที่มันน่าสนใจแล้วก็น่าลองนะคะ ยังไงการจัดอันดับเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคนที่ได้ไปลองมาเท่านั้นค่ะ เราอาจจะเชื่อก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเชื่อไปโดยที่ยังไม่ได้ลองเนี่ยก็อาจจะทำให้พลาดที่จะค้นพบอาหารใหม่ๆ ซึ่งก็อาจจะดีก็ได้เนาะเหมือนแกงส้มบ้านเรานะคะ ยังไงใครอยากลองเมนูไหนหรือว่าเคยลองแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ยังไงใครชอบฟังอะไรสนุกๆแบบนี้อีกก็รอติดตามใน Article Sound episode ต่อๆไปด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ